นี่เก้าไหน
ก็อยู่นี่
ตั้งเฟซไม่ตันตั้งเฟซไม่ตัน ไม่มันตัดมันจะตัดความหมายนี่มา
กี่คนนะ70 กว่านะ
อะไร
80 คน
อะไร
นี่อีกตัวโอ้80 ลูก ฮะ
ปั๊มเหรอ
เอ้ยนั่นเป็น state ลูกเต่าอะ
อะไรนะพี่
ลูกเต่ามัน state อะไรนะ
ยาวเหรอพี่แต่ยาวมัน
10 เศษ10นี่ไง83
จริงเท่าไหร่
70
70คือปั๊มใช่ไหม
โอ้
โต้ แล้วมิดด้วย
ยัง
ไม่มีมิด โดนทุกตัว เปลี่ยนฟูโชคไงผมใส่ฟูโชค
83 ไม่ต้องไปก่อนไหม
ดีที่ผมเปลี่ยน
เอามือ
ผมใส่ฟูโชคแล้วทีนี้ระยะมันได้
รีสอร์ทนั่นไง
มันโดนเป้าเนี่ยมันโดนเต็ม
ไปประจาน
เวลามันโดนเป้ามันโดนเต็มๆไง
ได้ไหม
แต่มันต้องแม่นนะ
ใช่ ผมไม่แม่นนี่สิ
เอ้ยว่าไง
ครับก่อนครับ
ครับ